สวัสดียามเย็นครับผมทุกท่านครับ เย็นนี้ ผมจะพาทุกท่านมาดูกิ่งกาฝากครับผม กาฝากนี้ผมหักลงมาจากต้นส้มโอครับเขาเกาะอยู่ตามกิ่งของส้มโอ ความร้ายกาจของกาฝากนี้ก็คือ เขาจะไม่ได้ลงมาหากินที่พื้นดินเหมือนต้นไม้อื่นนะครับ เขาจะมีวิธีการเชื่อมรากของเขาเข้าไปที่กิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลหรือไม้ยืนต้นที่เป็นไม้ป่านะครับ ทั้งเนื้อแข็งเนื้ออ่อนสามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งนั้นนะครับ วิธีการขยายพันธุ์ของกาฝากก็คือนี่ครับ การขยายพันธุ์เขาอยู่ตรงนี้ นี่ ผลเขาจะมีดอกมีผลคราวนี้ผลที่เป็นสีส้มๆเนี่ยก็คือผลที่เขาแก่แล้วก็สุกแล้วนะครับ แล้ว เนี่ยที่ผมบีบเปลือกเขาแล้วมี ส่วนที่เป็นเมล็ดออกมาเนี่ยเมล็ดเขาก็จะเป็นเมือกสีขาวๆนี้นะครับ เมือกสีขาวๆเนี่ยจะมีรสหวาน นกประเภทตัวเล็กๆนะครับ ที่เป็นนกกินน้ำหวานนกกินผลไม้เนี่ยเขาจะมากินที่ร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดอยู่ตามต้นไม้นั่นแหละครับ แล้วเนี่ยเป็นเมือกนะครับ เมือกนี้เวลานกกินเข้าไปแล้วถ่ายมูลออกมาแล้ว ยังมีความเหนียวอยู่แล้ว สมมุติว่าไปเกาะที่ กิ่งไม้ สมมุติว่านิ้วชี้ผมนี่เป็นกิ่งไม้แล้วกันครับ ตัวเมือกเนี่ยเขาจะยังเกาะอยู่ที่กิ่งไม้แล้วพอเกาะไปนานๆเข้า เมล็ดของกาฝากที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาจะกินอาหารที่อยู่ที่เมือก พอเริ่มหมดแล้ว เมือกเขาเริ่มละลายแล้ว ตัวเมล็ดที่อยู่ข้างในเขาก็เติบโตพร้อมที่จะเชื่อมเซลล์เข้าไปที่กิ่งไม้ที่ผมพูดถึงไม่ว่าจะเป็นกิ่งส้มโอหรือกิ่งต้นไม้ป่านะครับ ทีนี้พอเวลาที่ เขาเชื่อมไปแล้ว ส่วนนี้คือส่วนที่เขาเชื่อมแตกออกมาเป็นยอดเป็นตาเป็นใบเป็นยอดใหม่ ส่วนที่เขาเชื่อมเข้าไปที่แปะเข้าไปที่กิ่งไม้ก็จะมีลักษณะเป็นปมแล้วก็ดูดเอาอาหารจาก ต้นไม้ของเรานะครับ นี่คือลักษณะการเชื่อมของเขา ร่องรอยการเชื่อมนะครับ การที่กาฝากมาเกาะที่ต้นไม้เราเนี่ยจะทำให้ต้นไม้เราขาดอาหารครับ เพราะว่าต้นไม้เขาดูดซึมสารอาหารมาแล้วก็มาทำการสังเคราะห์ขยาย สังเคราะห์เป็นสังเคราะห์แสงปรุงอาหารเรียบร้อยแล้ว ต้นกาฝากนี้ก็จะแบ่งเอาธาตุอาหารนี้ไปเลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงใบของเขา ซึ่งใบของกาฝากนะครับ ใบของกาฝากเนี่ยมีความงามงามครับ นี่ผมจะกำให้ดู กรอบเหมือนใบผักหวานป่าเลยครับ ซึ่ง ขนาดว่า กาฝากเนี่ยเขาเป็นไม้ที่กินอาหารตลอดปีไม่มีผลัดใบนะครับ ต้นไม้เนี่ยเขาใบร่วงไปทั้งต้นแล้ว แต่ว่าใบกาฝากเนี่ยยังเขียวอยู่ นั้นถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยกาฝากก็จะแย่งอาหารของต้นไม้ผลของเราหรือไม้ป่านะครับ นานๆเข้าหรือถ้าระบาดมากๆเข้าเนี่ยถึงขั้นทำให้ต้นไม้ยืนต้นตายได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องจัดการกาฝากนี้ออกจากต้นไม้ ถ้าเป็นไม้ป่าก็ สามารถขึ้นตัดกิ่งนั้นก็ตัดได้เลยนะครับ แต่ถ้าต้นไหนมันต้นโตมากเราขึ้นไปตัดไม่ได้ มันก็สุดวิสัยแล้วล่ะครับ ส่วนไม้ผลนะครับ ไม้ผลต้นไม่ได้ใหญ่มากหรอกเราสามารถขึ้นไปตัดไปเอากาฝากลงจากกิ่งไม้ได้นะครับ นี่ผมก็ฉีกลงมาจาก กิ่งของส้มโอนะครับ ใช้กรรไกรแบบด้ามยาวนะครับ แบบนี้นะครับ ขึ้นไปหนีบแล้วก็หนีบเอากาฝากลงมาจากกิ่งไม้ กิ่งส้มโอกิ่งไหนที่ดูแล้วเขาโทรมแล้วมันจำเป็นต้องตัดออกทั้งกิ่ง ผมก็ตัดออกทั้งกิ่งนะครับ วันนี้ก็มาเล่าเรื่องของกาฝากความอันตรายของกาฝากต่อต้นไม้ผล แล้วก็วิธีการขยายพันธุ์ของเขา แล้วก็วิธีการจัดการของเรานะครับ ต้องเอาออกครับผมเอาไว้ไม่ได้เดี๋ยวเป็นปัญหาต่อ ต้นไม้ทำให้ต้นไม้ของเราตายได้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ พูดเรื่องกาฝากก็ยาวหน่อยครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่ายังไม่เคยมีใครมาพูดเรื่องกาฝากมาก่อนนะครับสำหรับเรื่องความรู้เรื่องของ ศัตรูพืช ของต้นไม้เราอีกชนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม4 นาทียาวแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ